ช่วงสัมผัสความอร่อยกับอาจารย์เผ่าทอง
สวัสดีครับช่วงสัมผัสความอร่อยกับอาจารย์เผ่าทองนะครับในรายการอร่อยแน่ วันนี้เนี่ยนะครับก็จะมีเมนูเด็ดมาอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นปีกไก่เหล้าแดง เครื่องปรุงของเราวันนี้นะครับเริ่มต้นจากสิ่งที่สำคัญที่จะเป็นเครื่องชูรสนะครับเราจะมีขิงแก่ปอกเสร็จแล้วนะครับหั่นแว่นซอยเล็กๆแล้วก็โขลกละเอียดนะครับหอมแดงนะครับปอกเปลือกโขลกละเอียดกระเทียมโขลกละเอียดรากผักชีเช่นเดียวกันเอารากโตๆเลยนะครับโขลกให้แหลกละเอียดโขลกไปด้วยกันพริกไทยเม็ด นะครับซึ่งวันนี้ไม่ได้โชว์ไว้แต่ใส่เข้าไปละนี่ก็เป็นพริกไทยป่นนะครับจะใช้พริกไทยเม็ดก็ได้พริกไทยป่นก็ได้นะครับโขลกออกมาแล้วเราก็จะได้5สหายกลิ่นหอมดีจริงๆมันจะมีทั้งหอมรากผักชีกระเทียมพริกไทยแล้วก็กลิ่นขิงสดขึ้นมานะครับเตรียมน้ำตาลไว้สักนิดหนึ่งผักชีเอาไว้โรยหน้านะครับเรามีซอสมะเขือเทศนะครับแล้วก็ใช้มะเขือเทศสดทั้งลูกเนี่ยลวกแล้วก็ป่นบดออกมาเอาเม็ดออกเอาเปลือกออกนะครับที่สำคัญก็คือไก่ผมจะใช้ปีกกลางแล้วก็ผ่าครึ่งอีกทีหนึ่งมันจะได้เข้าเนื้อเครื่องปรุงใช้เหล้าจีนขั้นตอนเริ่มต้นง่ายๆเลยทอดก่อนดูซิน้ำมันร้อนได้ที่หรือยังน้ำมันน่าจะร้อนได้ที่แล้วเราก็เอาไก่ลงไปทอด ไก่ลงไปในกระทะแล้วนะครับใช้ปีกไก่กลางนะครับไฟแรงนะครับจากนั้นเราก็หรี่ไฟค่อยๆทอดต่อนะครับ จริงๆแล้วการทอดของเราเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะต้องเอาให้สุกอะไรเลยเพราะในขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะต้องผ่านการเคี่ยวอีกทีหนึ่งนะครับทอดตอนนี้เนี่ยเราเรียกว่าทอดเอาสีนะครับแล้วจากนั้นเวลาที่เราไปลงในหม้อเคี่ยวต่อไปจริงๆก็เคี่ยวในกระทะเนี่ยนะครับก็จะได้มีสีสันที่สวยงาม นี่คือสีที่กำลังสวยงามเลยที่เราทอดเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะนำไปปรุงต่อเอาไก่พักเอาไว้ก่อนนะครับเราตักน้ำมันที่ทอดไก่เมื่อกี้ออกนะครับเหลือติดกระทะพอที่เราจะเจียวเครื่องปรุงพอแล้วนะครับคะเนให้เหมาะกับเครื่องปรุงก็คือรากผักชีกระเทียมพริกไทยขิงและหอมแดงนะครับ จากนั้นก็ผัดไปไฟอ่อนนะครับใจเย็นๆ มันผัดไปเรื่อยๆเลยอย่าวางมือทำกับข้าวไทยเนี่ยนะครับวางมือไม่ได้เลยเพราะว่าจะทำให้ ไหม้ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่ผัดเครื่องปรุงได้ที่กลิ่นหอมตลบอบอวนไปหมดก็จะเติมซอสมะเขือเทศนะครับ ซอสมะเขือเทศพระเอกของเราอันนี้เนี่ยใส่ลงไปได้เลย คนให้เข้ากัน ใส่พริกไทยไปนิดนึงจากนั้นนะครับผมขอใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวใส่ทีไรเนี่ยก็จะทำให้กับข้าวอร่อยทุกครั้งนะครับเติมน้ำตาลซะหน่อย มีพระเอกอีกตัวหนึ่งซอสหอยนางรมเราก็จะต้องใส่ซอสหอยนางรมลงไปด้วย3ช้อนโต๊ะจากนั้นก็กวนให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้นะครับนำปีกไก่ใส่ลงไปในกระทะนะครับแล้วก็เคี่ยวไฟรุมๆแบบนี้ซอสมันก็จะเข้าไปในเนื้อ จากนั้นเนี่ยนะครับยกขึ้นนะครับแล้วก็จะมีเคล็ดลับราดลงไปเดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นใส่จานเสิร์ฟได้เลย ในที่สุดนะครับปีกไก่เหล้าแดงของเราจานนี้ก็สำเร็จออกมานะครับ ส่งกลิ่นหอมฉุยน่ารับประทานมากเหลือเกินเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับในสัปดาห์ต่อไปนะครับพบกับช่วงสัมผัสความอร่อยกับอาจารย์เผ่าทองทองเจือได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขออนุญาตกราบลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนความอร่อยโดย ซอสหอยนางรมตราภูเขาทอง